เอาละตอนนี้ก็อยู่กับเกมล่าท้าผีนะครับ ชื่อมันเป็นภาษาอังกฤษอะไร Horror Fate อะไรสักอย่างนึงนะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ดูนะครับว่า จะต้องเข้าเกมไหนถึงจะได้เล่น ฉากก็ดูหลอนดีนะ รอบๆก็เป็นแบบว่าต้นสนนะครับ แล้วก็ นี่คือตัวเรากำลังจะเข้าไปในโบสถ์ใช่ไหม เข้าโบสถ์อีกแล้ว ไอ้ที่ใครไอ้โมโนเนี่ยออกผู้เล่นเหรอ
มโนตอนแรกเป็นนึกว่านาง
ไปลุยน่ากลัวปะ อ๋อไม่ใช่เกม Faithless นะครับ Faithless Faith แปลว่าเหมือนความเชื่อความศรัทธานะ Faithless ก็น่าจะแบบ หมดแบบศรัทธาที่สูญหายอะไรอย่างงี้ปะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะเสียงแบบโมอย่างเงี้ย เสียงเหมือนคนสวดอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชม คือเนื้อหามันเหมือนกับว่ามันมีคนแบบถูกผีเข้าผีสิงอะไรแบบนี้นะ มันก็จะประมาณว่าแบบ อารมณ์แบบเหมือนแนวลัทธิหน่อยๆแล้วก็ มีผีเข้าอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเจอผีจริงๆเปล่าอันนี้เรามาแบบทำหน้าที่ปราบผีนะแบบ The Exorcist
เหมือนหมอปลา ไปรู้นะเรื่องก็คือมีน้องชายของบ้านที่เรากำลังจะไปเนี่ยบ้านกระท่อมเนี่ยคือเป็น ลูกชายซึ่งจะมี
เฮ้ยไอ้นี่มันยืนมองเราอยู่ไอ้แว่นเนี่ย
เขาเป็นคนพ่อเป็นพ่อ เดี๋ยวพ่อป่าผีในหลุมศพ
แบบไงอ่ะ
ผีกด นี่มันจะมีกุญแจออกมา ที่กุญแจออกมา เอาไปไขประตูเลย คือมีคนอยู่ในบ้านอยู่แต่ว่าจะมี
โอเคเพราะว่าให้หากุญแจแล้วก็กุญแจมาไขเข้าไปนะครับ เราเจอกับแมสเตอร์เหมือนเขาบอกให้ช่วยลูกชายเขานะลูกชายเขากำลังจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ไปข้างไหนอ่ะ
ห้องนี้มีหน้ากากปลาผีหน้ากากอีผีหน้ากาก มีผีในห้องนี้ไหม
ไหน มืดจังเลยอ่ะ อันนี้คือมืดมากๆเลยนะ
ไฟบ้างค่ะ นี่อันนี้ผีมีดด้วยเหรอมีผีไก่ด้วย
คือวิญญาณมันเข้าไปสิงในพวกนี้นะ
แบบ
วิญญาณก็อยู่ในไก่ด้วยครับโอ้โห ผี KFC เราต้องเอากุญแจมาไขอีกแล้วแต่เราไม่มี
นี่ขึ้นไปข้างบนก่อนค่อยเอากุญแจมาไขนี่รูปคุณนายนี่
ปราบปราบปราบ
ผีคุณนาย
ปราบทุกอย่างที่เจอ
เข้าไปในห้องตาเว่นเถอะ
เราปราบทุกอย่างที่เจอตอนนี้ปีเตอร์
พีเตอร์
คุย
เขาเป็นแมลงสาบเหรอ
เขาอยู่ในห้องใต้ดินคือไอ้คนลูกชายที่โดนผีเข้านี่อยู่ในห้องใต้ดินแน่ๆเราสำรวจห้องอื่นได้ปะไปได้วะ เฮ้ยเนี่ยมีตุ๊กตามีผีแน่
ใช่ตุ๊กตาผีสิง
เปิดออกมาเอามันไปห้องเชื่อมกัน นี่ห้องไหน มีหัวกะโหลก
ผี
ป่าไปเราได้กุญแจแล้วเป็นแบบว่าเจ้าลัทธิ ออกแล้วเราตอนนี้กำลังไขกุญแจเข้าไปในห้องใต้ดินนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง มันล็อกว่ะ
โอ้ยพ่อเข้าไปก่อนเลยกลัว
เปิดไฟ มันมืดเหลือเกินอ่ะเราต้องเปิดไฟ เราเปิดไฟแล้ว
ตั้งแต่เมื่อไหร่มันจะ
ฮัลโหลบิลลี่ นายหันมาคุยกับพวกเราหน่อย บิลลี่ ครอบครัวของนายกำลังเป็นห่วงนะ ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยนายน่ะ ไอ้บิลลี่ งอยังไงเนี่ยเอาเลยเฟี้ยงมาหน่อยดิเฮ้ยมันมีหลอดเลือดบิลลี่แล้วเราต้องช่วยบิลลี่บิลลี่มันจะตาย นี่คือหลอดเลือดของผีหรือของบิลลี่เนี่ย บิลลี่
น่าจะของมิมี่มั้ง
เพื่อ ทำไมพวกแกจึงทำอย่างนี้ล่ะบิลลี่ถามเอ้า เป็นหน้าที่ของเรานะที่ต้องปราบผีนะ Why you keep me down here?
อยู่ไกลไว้
เอ้ยมันบอกว่า มันจะการกระทำให้คุณเจ็บเหมือนฉัน เฮ้ย
โอ้
เอ้ยมันออกมาแล้ว สู้กับมันได้ปะ สู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่
โอ้ไม่นะพ่อมียันน่ะ
นี่มันยัน6 5 5แฉกของปีศาจ
มองเจอกุญแจห้องขายเลย
ไอ้ผีตัวนี้ หยิบแล้วจะมาล็อกอะไรล่ะ เอาไขสิ เออ เฮ้ยมีเสียงโง่อีกแล้ว
ไอ้อะไรติดโดไม่ได้รู้ว่าเสียงลูก
เมื่อกี้มีเสียงงูอย่างเงี้ย
เดี๋ยว พ่อ
เฮ้ยเราออกไม่ได้แล้วอ่ะมันถูกปิดตายประตูอ่ะ นี่มีศพหนึ่งอยู่ตรงนี้ เฮ้ยผี
อยู่กับพ่ออ่ะ อยู่กับพ่อ
เออมันทำไมหลอนตามทำไมมัน
พ่อแล้วคุณปีเตอร์อะไรสักอย่างอ่ะเป็นแมลงสาบ
เออมันยังไงวะ
เขาขึ้นไปข้างบนสิมันไม่กล้ากลัวแบบเขารอขึ้น
แล้วออกไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับเพราะว่าเนี่ยประตูถูกปิดตายนะไอ้ที่เห็นเลย ได้ เฮ้ยเราไม่มีกุญแจแล้วอะ มีปะ เข้าทำไมอะ
คุณแมลงสาบ น่ากลัวนะคะ
เฮ้ยผีบ้า เอาแล้วตอนนี้คือในบ้านนี้ก็ไม่มีมนุษย์หลงเหลืออยู่อีกต่อไป
ทำไมมันตามพ่ออ่ะ
เออไม่เป็นไรปล่อยมันมันคงจะชอบอ่ะมันแบบว่าไม่มีเพื่อน
พ่อนะเลือดน้อยมาก
เราขายห้องนี้แล้วนะ ไคลแม็กแล้วนะ เห็นรอยมือไหมครับ เห็นรอยมือไหมครับ
อีกแล้ว
เดี๋ยวรอยมือมันขึ้นไปห้องใต้หลังคา โดดหน้าต่างออกเลยได้ปะ แล้วใครต้องขึ้นก่อนนะ เฮ้ยมันยังไงเนี่ยมันขึ้นยังไงอ่ะ จ๊ะเอ๋ เฮ้ยมีคนยืนอยู่อ่ะ อย่ามาชนดิ บิลลี่ แกต้องออกมาสู่แสงสว่างสักทีนะไอเด็กโง่ บิลลี่บอกว่าฉันรู้สึกแข็งแกร่งมากไอ้ไม่ใช่ฉันรู้สึกปราดมากโปรดช่วยฉัน บิลลี่ที่กำลังหวาดกลัวกำลังต้องการให้เราช่วย
วันนี้ก็เป็นจะตื่น
ไอ้บิลลี่ ตายแล้วเถอะอ้าวไม่ใช่ไอ้ผีที่สิงบิลลี่ออกมา รู้สึกเป็นไงบ้างบิลลี่
มันจะถึงแชร์บอสแล้ว
I am not Billy ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวเอาไม่ใช่ผิดเกม เฮ้ยไฟไหม้ เอาแล้ว
พ่อฟันมันจะมีพลังนะ
จะสู้ไงอ่ะ จะเรียกทำไมเนี่ย สู้ยังไงบอกมา
อยู่ตรงนี้แล้วพ่อเนี่ยไป
ใช่เหรอ ในที่สุดฉันก็เป็นอิสระมันบอกอย่างนี้แปลว่าตอนนี้มีอิสระแล้ว My God นี่มันฝันร้ายชัดๆ
จบเรื่องที่จะหมดไม่พ่อเลือดมันไม่มีสีดำ
แล้วเราสู้ไงอ่ะ
ต้องสู้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหยุดจนกว่ามันจะหยุด หยุดพ่ออย่างนั้น
นี่มันเป็นเจ้าปีศาจนะ โอ้ยเมื่อยมือแล้วเนี่ย
ไม่ยอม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  มองเขาไปใส่อีกเลยนึง เฮ้ยคุณกินนี่อย่าพลาดสินะฉันจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ข้อกระหล่นไปเลยโอ้โห
มันไปแล้วเหรอ
ฉันกระโดดหนีออกไปแล้ว
ฉันต้องหยุดไอ้ปีศาจนี่ให้ได้ก่อนที่มันจะสายเกินไป เออ ใช่เหรอ เติมน้ำมนต์ได้เติมให้เต็มไปเลย เฮ้ยเรากำลังจะได้ของ โอ้โหดูไม่น่าจะ
ดอกที่อยู่บนห้องน่ะเป็นของไอ้ตัวนี้
อ๋อเหรอ แล้วไงต่อแล้วดูไม่น่าจะมีอะไรมาช่วยเราได้เลยว่ะ เราจะได้กลับมาได้เปรียบได้ยังไงเนี่ย
เพราะอันนี้น้ำเน่าน้ำเน่า
มีอะไรเติมเลือดไหม
ไม่มีพ่อนอกจากใส่เสียหรือปะโอ้โห้
โอ นั่นเหลือเสีย Robux ด้วย ไอ้ปีศาจชั่ว มันลงไปใต้ดิน เฮ้ย นี่มันเป็นอะไรเนี่ยนี่มันเป็นแบบ โอ้ยมันมืดมากเลยตอนนี้ โอ้ยชั้นใต้ดินมันมืดมาก ไม่รู้มองไม่เห็นเหมือนกันเฮ้ย มีเสียงโวอยู่อะโวโว เดี๋ยวก่อน
สีเหลืองสีเหลืองกลับขึ้น
แน่ใจเหรอ
แน่ใจสีแดงกลับขึ้น
หรือเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่เอามาจากทีวี ประตูปลดล็อกแล้วพ่อ
นี่ไงบ้านมันยืนอยู่นั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มันเป็นสถานที่ของ สิ่งชั่วร้ายเดี๋ยวก่อนเราต้องปราบก่อนปราบอะไรสักอย่าง
สิ่งที่เราปราบทุกอย่างเลย มีหน้ากากเราก็เคยปราบ
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ เฮ้ยนายไปตกบ่อหมึกมาเหรอ นี่มันมีคนอยู่ในกรงเห็นปะ
ไม่ต้องไปสนใจมันมันไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องแค่ทำให้
มันจะตกใจได้ไงว่ายืนอยู่อย่างเงี้ยหน้าตากับแมว หน้าตาบ้อมแบ้วมาก ไม่เห็นตกใจเลย
คือเราจะต้องไปหาผีให้ครบนะคือเราต้องเดินไปใกล้ๆ
แล้วไงอ่ะ แล้วเราจะได้เลือดเพิ่มปะ
มาแต่ไกลเลยพ่อเข้าไปก่อนเอง
เอออะไรอ่ะ คือถ้าควีนเห็นในนี้มันจะรู้สึกเลยว่ามันตลกเว้ย เนี่ย นี่ เหมือนแมวเลยดิ
แมว พ่อเราต้องฝากคุณนายสิเราไม่ฝากลูกคุณนาย
ไม่ใช่ปากเทียนปากเทียนไปแล้ว ไม่ปีไม่อีกวะ
ว่ะ พ่อ อันนี้ปะ
อุ้ยห้องแดงแจ๋ นี่นี่นี่ผีอยู่นี่ผี แฮะพอเข้าไปใกล้ผีแล้วผีแล้วเฮ้อย่างเงี้ย เฮ้ยมันมีโครงกระดูกนอนอยู่นี่ไง
พ่อต้องไปห้อง
เออรู้แล้ว ตุกกิ้งตุกกิ้งอยู่เนี่ย
เฮียนไปห้องสุดท้ายแต่พวกเขาห้องเฮียนไปยัง
เฮียนเหรอ ไม่เห็นจะเฮียนเลย
พ่ออีผีตุ๊กตาหมี โอ้พ่อมันแมว
ไอแมวเหวียว ไอแมวเหมียวดำ
พ่อเหมือนแมวอะมีเข้าไปใกล้
หมดยัง โอ้โหไม้กางเขนตีทุกอย่างทั้งเกม
นี่ไงพ่อข้ามือข้ามือข้าข้าข้ามือข้ามือ
อ้าวได้กุญแจแล้ว ให้เดินตั้งนาน ไขเข้าไปเลย เฮ้ย มันมีมือมาดึง โอ้ยมันร้องฮูฮูฮูด้วย
พ่อไม่นะคุณต้องช่วยพ่อพ่อจะถูกขังในกรง
ไอ้บ้าเอ้ย
ดิพ่อแค่เติมน้ำมนต์มันพ่อก็หาย
มาขังไว้ในกรงทำไมเนี่ยกรงมีแต่สนิม
พ่อ โอเคไปทางไหนดีเนี่ย
ไอ้กรงสนิมเอ้ย อุ้ยไฟดับ เอ๊ะ ตายซะพวกมึงอะ
อันนี้เป็นคนจากชมรมบูชายัญ
นี่มันเจ้าลัทธิอะไรเนี่ยเฮ้ยพวกนี้คือมันต้องการปลุกไอ้ปีศาจเมื่อกี้ขึ้นมา แล้วใช่ไม่ใช่บ้านนี้ไปที่ทำการแล้วก็ ขุดฐานทัพไว้ใต้ดินนี่เนี่ยตีหัวแม่งเลย บอก
สามารถผลักมันได้ผลักมันผลักมัน
เออตายซะ เออ ตีตีตีหัวแตก ตีหัวแตก
<laughs> พ่อมันขับมันลงหมดเลย
มันก็ยังหัวเราะแฮ่ๆอยู่ อู้ โอ้ยมันดับไฟอีกแล้วโอ้ยมาประหยัดอะไรกันตอนนี้ เฮ้ยประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดเหมือนเชื้อเชิญเฮ้ยA part of life open before my fate โอเค ศรัทธาจะเปิดเผยทางเดินให้กับเจ้า
คือต้องทำอย่างนี้พ่อถึงจะเดินได้นะ
อะไร
เนี่ยเป็นต้องกดตรงนี้
เพื่อ
ใช่พ่อไม่งั้นพ่อจะเดินไม่ได้นะ
อย่าห้าวกับกองทัพเรือนะ
ทำอะไรไม่ได้เนี่ยจริงๆ
ทำได้ดิ
เฮ้ย น้ำมนต์น้ำมนต์ขยี้ดิ
น้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์ อ้าว
พี่ก็
เฮ้ยหุ่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าน่ากลัว
จะเอ๋กูปะเนี่ยอย่าเพิ่งจะเอ๋นะ เอาอีกแล้วรออีกแล้วอุ๊ย
โอ้ หุ่นน่ะมันเป็นหุ่นอะ ไปปวดได้แล้วไม่อยาก
อุ้ยเสียงเงียบไปแล้ว มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเฮ้ย โอ้ยไฟแดงมาแล้วไฟแดงมาแล้ว ไฟแดงแรง3เท่า ไฟแดงแรง3เท่า เฮ้ยหุ่นมันย้ายที่
มันย้ายที่มันย้ายที่ มันย้ายที่
มึงเจอหมอปลาที่บ้านกูแน่ เออมันบอกให้วิ่ง
เห็นไหมยุ
เอ้ยมันมีตัวผีตัวหนึ่งคอยซ้อนหุ่นอยู่
พ่อจะอยู่สองตัวนี้แน่
ไม่รู้มันยังไม่ไปหรอก
ผีใคร เขาไปได้ไงแล้วปล่อยบอกไปทีคนทุก
เฮ้ยกระจกว่ะเห็นเฮ้ยมันอยู่หลังพ่ออยู่ดิ
พ่อ
มันบอกว่ากระจกที่สะท้อนบาปของเจ้า อะไรวะเนี่ย
พ่อแม่นะไม่เห็นพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยมันหักคอเราโอ้ยช่วยด้วยอ๋อพ่อกำลังจะโดนสิงฮัลโหล โอ้ยอย่ามาสิงข้าไอปีศาจไอปีศาจตัวดำ
มาตลอดเลยเนี่ยแสงเบอร์เกอร์ก็มัน
โอ้ยอย่ามาสิงเอาลีโอมาก็พอ มึงจะมาสิงอะไรโอ้ยเลือดจะหมดแล้ว โอ้โห ขี่คอขนาดนี้ โอ้โห มึงจะหัวเราะอะไร โอ้ยมันขี่คออยู่เนี่ย เอาไอ้ตัวสิงออกไป
พวกเลือดจะหมดเลย
โอ้ยเลือดจะหมดเหมือนกัน หนีไปหนีไป ก่อนที่จะโดนสิง ตีอยู่ตีช่วยอยู่ โอ้ยอะไรวะ โอ้ย ตีหัวมันตีหัวมัน ปีศาจบ้า
พ่อสู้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 
โอ้ย
โอ้ย พ่อตอนนี้ปิ๊งปิ๊ง ตอนนี้ก็จกแตกอ่ะ
แล้วเราจะได้พบกันใหม่ ไว้พบกับมึงแล้ว ใครยิงอะไรวะ เอ้า โอ้โห
เอาอีนี่
กำนันมาช่วย กำนันไปไหนมาเนี่ยร้องนาน I am father อ๋อคุณพ่อ เฮเรราชื่อเหมือนผู้หญิงเลยวะ คุณพ่อเฮเรรามาช่วยหยิบลูกซองมาด้วยโธ่ทีหลังคุณพ่อให้ปืนมาหน่อยก็ดีนะให้มาแต่ไม้กางเขน ที่ตัวเองมีปืน เสียงเข้า
นี่ เป็นไงกับแบบนี้
โอ้โหแอค3อีกแล้ว
X3 ฮะ X3 ไปกระเด็นไปนอกโลกแล้วเนี่ย X3 อีก
เฮ้ย
เฮ้ย
จบหรือยังเนี่ยหรือว่าไอ้นี่คือปีศาจปะเนี่ยหลอกปะเนี่ย คุณพ่อเป็นปีศาจหรือเปล่าวะ
คือหน้าตาเขาไม่เชื่อถืออะ
อ้าวอีตุ๊กตาหมีมาอีกแล้ว ยังไงยังไง
แล้วก็ตามผีตลอดทุกเกมอะ
ไอ้ผีชอบหมีตุ๊กตาวะ
ก็ตาน่ารักไง มันน่ารักอย่างที่มันน่ากลัว
ไอ้กุญแจให้เก็บอีกแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำก่อนนะ
ฉากนี้คุณไม่เคยเห็นเลยนะ
เฮ้ย มึงจะหัวทำไมเนี่ยกลัว
คือตอนนี้ไม่มีชีวิตแล้วพ่อต้องต่อสู้คนเดียว คือนั้นคือแบบพ่อจากเดิมปีโนนสิงเลยไม่เอานะแต่ปีโนนสิงแล้วที่คือไม่ได้เล่นอย่างนี้ไม่เอานะ
หยุดพูด
อามิตาปู
เสียงมันเข้า แต่ว่า
ไอ้สุดท้าย
ลองเดินต่อออกไปข้างนอก หรือว่าลงข้างล่างโอ้โหมันมีห้องใต้ดินว่ะ ด้วยไม่ต้องพูดมากหรอก ปืนว่ะ
ห้องคุณนาย
บิลลี่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยแล้วห้องคุณนายมาโผล่ที่นี่ได้ไงเนี่ย Pick up the gun. It's only had one bullet มีกระสุนหนึ่งนัด เหมือนว่าเราต้องเลือกทำอะไรสักอย่าง เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ยมึงมาอีกแล้วเหรอ โอ้โห ไอ้คุณพ่อเนี่ยแหละกูว่าตัวดี กูยิงคุณพ่อก่อนแหละ
ปีศาจมีปีก
บิลลี่ is mine คือบิลลี่ถูกเอาไปแล้วเรียบร้อยไม่ปีศาจมีปีกเหมือนเทวดาเลยวะ บอกชื่อของเจ้ามาเจ้าปีศาจ คุณพ่อก็คือตามความเชื่อของคนคริสต์นะถ้าปีศาจอะบอกชื่ออะ แล้วเรียกชื่อถูกอะบาทหลวงก็จะสามารถฆ่าปีศาจได้นะ
แต่มันชื่อบิลลี่จะมาแค่
เอ๊ะมันยังไงวะ
ปีศาจมีปีกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ มันก็มีตามตำนานมันก็มีเทวดาบางองค์นะที่ถูกขับลงมาจากสวรรค์อะไรเงี้ยแล้วก็มีปีกอะไรแบบเนี้ย เฮ้ยจับทำไมทำอะไร เฉยๆดิ โอ้ย อะไรวะเนี่ย
ให้หลบหลีกเหรอ เราไม่มีทางสู้มันแล้วนอกจากหลบอย่างเดียว
โอ้ยให้หลบไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแรงมาก
ให้ต้องสุด
โอ้ย
เอาไว้เกิดนี้เกิด
ยิงไปแล้วไม่ได้เลย เราน่าจะยิงอีบาทหลวงนี่หว่า
เขาอาจจะเป็น คนในลัทธิ
เรียบร้อยตาย โอเคจบกันไปแล้วนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเอาชนะตอนสุดท้ายยังไงนะมันให้กระสุนมาหนึ่งนัดแต่ผมคิดว่าหรือว่าต้องยิงบาทหลวงวะก็ไม่มีทางอื่นนะนอกจากยิงบาทหลวงแล้วก็ไม่ก็ยิงอันนั้นไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นผีเนาะ ก็สนุกดีนะจริงๆถ้าเล่นหลายคนก็ ตัวแมปมันไม่ได้น่ากลัวเท่าไอ้ประสบการณ์กลางคืนประสบการณ์เบอร์เกอร์อะไรพวกนั้นนะแต่ว่า มันเหมือนแบบมันมีแบบ pattern ของความหลอนของแบบปีศาจดี โอเคนะครับ ก็สำหรับแบบนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวพบกันใหม่ใน map ถัดๆไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ